อ่าก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม แฟนช่อง เอฟ ซี แฟนช่องของเราทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้นะครับ รับแนวทางนะครับมาจากทางจังหวัดอุบลนะครับ บอกว่า ตามตั้งนานแล้วนะครับก็อยากแบ่งปันนะครับอยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันกับพี่น้องทางช่องของเรานะครับ ท่านก็เลยให้แนวทางมานะครับในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหมายว่า อาจารย์คนอุบลนะครับคนอุบลนะครับ ก็ มีตัวเลขแนวทางที่น่าสนใจนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ ท่านได้ส่งมาให้นะครับ เป็นแนวทางเพื่อ เลือกซื้อนะครับ สลาก กินแบ่งนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล เพียงเท่านั้นนะครับ พี่น้องที่ตามตามอยู่นะครับที่ตามตามอยู่ ก็จะมีของอคนอุบลนี่แหละนะครับที่เข้ามาเพิ่มอีกนะครับ สำหรับแนวทางการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนนะครับ ส่วน แนวทางนะครับ อันนี้เด่นนะครับ ท่านให้เด่นมานะครับเด่นวิ่งมา เด่นวิ่งนะครับ เด่นวิ่งนี้ก็จะเป็น เป็นหกนะครับ เป็นหกกับแปด นะครับ หกกับแปด อันนี้ ในท่านกำชับมานะครับ นะครับ อันนี้บอลอคงเข้าใจนะครับ ทั้งสองทางเลยนะครับ สำหรับคู่เด่นนะครับคู่เด่นที่จับคู่มาให้นะครับอันนี้เด่นแปดเด่นหกกับแปดนะครับ สำหรับคู่เด่นนะครับ คู่เด่นนะครับ ก็จะมี อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมงงนะครับ ก็จะมีเก้านะครับ มีเก้าแปดนะครับ แล้วก็หกแปด หกเก้านะครับ แล้วก็หกเจ็ดนะครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม แฟนช่อง เอฟ ซี แฟนช่องของเราทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้นะครับ รับแนวทางนะครับมาจากทางจังหวัดอุบลนะครับ บอกว่า ตามตั้งนานแล้วนะครับก็อยากแบ่งปันนะครับอยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันกับพี่น้องทางช่องของเรานะครับ ท่านก็เลยให้แนวทางมานะครับในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหมายว่า อาจารย์คนอุบลนะครับคนอุบลนะครับ ก็ มีตัวเลขแนวทางที่น่าสนใจนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ ท่านได้ส่งมาให้นะครับ เป็นแนวทางเพื่อ เลือกซื้อนะครับ สลาก กินแบ่งนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล เพียงเท่านั้นนะครับ พี่น้องที่ตามตามอยู่นะครับที่ตามตามอยู่ ก็จะมีของอคนอุบลนี่แหละนะครับที่เข้ามาเพิ่มอีกนะครับ สำหรับแนวทางการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนนะครับ ส่วน แนวทางนะครับ อันนี้เด่นนะครับ ท่านให้เด่นมานะครับเด่นวิ่งมา เด่นวิ่งนะครับ เด่นวิ่งนี้ก็จะเป็น เป็นหกนะครับ เป็นหกกับแปด นะครับ หกกับแปด อันนี้ ในท่านกำชับมานะครับ นะครับ อันนี้บลคงเข้าใจนะครับ ทั้งสองทางเลยนะครับ สำหรับคู่เด่นนะครับคู่เด่นที่จับคู่มาให้นะครับอันนี้เด่นแปดเด่นหกกับแปดนะครับ สำหรับคู่เด่นนะครับ คู่เด่นนะครับ ก็จะมี อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมงงนะครับ ก็จะมีเก้านะครับ มีเก้าแปดนะครับ แล้วก็หกแปด หกเก้านะครับ แล้วก็หกเจ็ดนะครับ นี่นะครับ อันนี้บนล่างเลยนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็มีคู่กันด้วยนะครับ คู่กันก็จะมี สาม เจ็ดนะครับ สาม แปดนะครับ นี่นะครับมีสี่คู่นะครับสี่คู่กันสองนะครับ บล นะครับ อันนี้เป็นงวดของ หนึ่งกคนะครับ หกสี่นะครับ อ่าให้พี่น้องดูตรงๆนะครับทีนี้ เมื่อกี้เขียนก็ต้องเอียงหน่อยนะครับไม่ถนัดเพราะว่าติดขากล้องนะครับ ของอคนอุบลนะครับ อ่าเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ บลเด่นวิ่งนะครับ บลเด่นวิ่งนะครับ ก็จะเด่นที่หกนะครับ แล้วก็แปดนะครับ ไปกลับเด้อนะครับไปกลับห้ามไปแวะหลับแวะค้างที่อื่นนะครับไปแล้วให้กลับ นะครับ สำหรับคู่เด่นนะครับอันนี้ เด่นทุกคู่นะครับที่ให้มาสี่คู่นะครับ อันนี้เด่นทุกคู่นะครับก็มีเก้าแปด หกแปด หกเก้า หกเจ็ดนะครับ นะครับ แล้วก็มีกันนะครับกันอยู่สองคู่ ก็คือสามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะครับสามเจ็ดแล้วก็สามแปด อันนี้ ก็ดีหน่อยนะครับน้อยตัวนะครับน้อยตัว น้อยตัว นะครับของ อ่า สูตรคำนวณใหม่นะครับของอคนอุบลนะครับ ของอคนอุบล เป็นแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอันนี้เพียงเพียงแค่แนวทางนะครับ เราก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอ นะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อนำไปเป็นสถิติและความบันเทิงนะครับ การตัดสินใจอยู่ที่พี่น้องนะครับ พี่น้องจะนำไปใช้ประโยชน์อันใดนั้นเราก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับไม่สามารถไป